เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาเช็ค rate กับน้อง Fenrir นะ หรือน้องหมาเนยนั่นเองนะฮะ ก็ไม่เข้าใจทำไมเหมือน <laughs> ใครๆเขาเรียกหมาเนยนะครับ ก็เลยเรียกตามนะฮะ step การเล่นก็ถือว่า เฮ้ย มันเป็นตัวที่โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเช็ค rate กันดีกว่าว่าได้เปล่า
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
มาที่หน้าการสุ่มนะครับ น้อง Fenrir เนี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ตอนนี้เรามีเพชรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ ก็น่าจะกดได้ประมาณ เอ่อ การันตีสองรอบนะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจนะครับ ก็มาลองเล่นได้ก่อน เนเมก็เข้านะครับ เอาไว้มาเล่นนะ แต่ถ้าระหว่างเนเมกับ Fenrir อะจะเลือก Fenrir นะ เพราะว่าตอนนี้ซันมีหลิน เทียนหลาง แล้วก็ Fenrir เนี่ย มาก็จะดีนะครับ อืม ไปครับเรื่อยๆเลย มาครับการันตีแรก ได้อะไร ได้อะไร โอ้โห กริบเลย กริบ หลุด rate ไปแล้วครับ หลุด rate ไปแล้ว อ่ะ มาต่อครับ กดไปอีกสัก นิดหน่อยนะ น่าจะประมาณอีก อีกการันตีหนึ่งมั้งนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเลยครับ กดรัวๆไป สิบลูกแรก สิบลูกสอง สิบลูกสาม สิบลูกสี่ ห้า กดเทียชิ้นก่อนนะครับ จะได้พอดี อ่ะ การันตีมา อีกสิบลูกนะ ถ้าไม่ได้นี่คือเลิก เลิกเลย อ่า ให้ดูกันช้าๆครับ มาไหม มาครับเพื่อนๆ เรียบร้อย Fenrir มาแล้ว แต่ว่าความเก่งของมันคือสามดาวนะครับ เพราะว่าสามดาวเนี่ยมันมีการตายนะฮะ คือหนึ่งดาวอะอย่างน้อยมันก็โอเคแหละนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งดาวแล้วล่ะ เพราะว่าเรามีเศษหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ เอาไปแลกเศษได้ ก็ได้เท่ากับตอนนี้เป็นหนึ่งดาวแล้วนะฮะ ถ้าได้อีกสักตัวนึงนะ คือโอเคนะครับ ก็ลองสุ่มมากันว่าจะได้ไหม เดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึงนะ นี่นะครับ มันก็จะมีแพ็กเกจให้เราซื้อนะ เราก็ซื้อไปให้หมดครับ ประมาณ สามพัน เพชรขาวนะ หรือเพชรฟ้านะฮะ แต่แพ็คนอกนั้นซันไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าซันเน้นเอาลูกแก้วแดงนะฮะ ถ้าใครยังไม่มีร้านเติมนะครับ ก็แนะนำนี่เลยครับ ร้าน Pay to Win ครับ เป็นร้านประจำซันนั่นเองนะฮะ เออ ไปเติมกันได้นะ อ่ะ ซื้อให้หมดครับ เนี่ยแพ็คที่มันได้ลูกแก้วแดงเยอะๆอ่ะ มันจะคุ้มนะครับ หรือว่าเป็นแพ็คนี้ก็ได้ครับเนี่ย รายวันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรฟ้านะ ได้เพชรดำแล้วก็ลูกแดงหนึ่งลูกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยนะ ว่าการันตีครั้งที่สามจะได้อะไรนะครับ มา โอ้โห แม่งเอ้ยมันมาสองตัวก็จริงนะเพื่อนๆแต่ว่า Fenrir มาไม่ได้เหรอวะ โอ้โหสรุปว่าได้สองดาวนะครับเพื่อนๆคือเซ็งมากๆนะครับ เฮ้ยอ่ะไม่เป็นไรครับคราวนี้เราจะมาใช้ Fenrir แทนเนเมนะครับถามว่าทำไมใช้แทนเนเมเพราะว่ามันสามารถดูดเลือดได้นะ คล้ายๆซากินั่นแหละนะฮะ เราก็เลย ไม่ใช้เนเมแล้วนะฮะเพราะว่ามันมีตัวทดแทน แต่ถามว่า ถ้าเล่นเนเม Fenrir หลินได้ไหม ได้นะเพื่อนๆมันก็จะกลายเป็น role heal ซะมากกว่าหรือ role tank นะฮะ เพราะว่าเร็วๆนี้เนเมก็จะมาหกดาวใช่ไหมเราก็จะมีสาย heal ที่เพิ่มขึ้น แต่เกิดเราอยากเล่นโจมตีจัดๆเลยนะครับก็เอาเนี่ย Fenrir มาพังเกาะนะครับ สลับคู่กับไอหอกนะฮะ เนี่ย ทำให้ติดอัมพาตได้ด้วยนะครับสำหรับ Fenrir นะ มี Resonance ด้วยนะครับก็คือแทนเนเมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งดาวนะครับดูความสามารถมันก่อนนะฮะพุ่งโจมตีรวดเร็วนะครับทำให้ศัตรูเชื่องช้าแล้วก็จะวางโน้ตดนตรีสองตัวยังเป้าหมายนะครับ เออ แต่ถ้าเกิดสองดาวปุ๊บก็เพิ่ม เอ ที เค ปกตินะครับแต่พีคสุดคือสามดาวครับสามดาวเนี่ยมันมีกันตายนะครับ เออคือกันตายเนี่ยเอามากันตายเทียนหลังได้นะ เออ นะฮะเนี่ยครับหน้าตาการเล่นก็ไม่ยากนะครับ แต่คลิปรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวซันจะมาทำแยกอีกคลิปนึงนะอันนี้ถือว่าเป็นคลิปเช็คเรทนะครับ Fenrir เนี่ยซันได้มาสองดาวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวซันจะยังไม่อัพละกันนะครับเล่นตั้งแต่ศูนย์ดาวหนึ่งดาวสองดาวนะฮะและมีโอกาสว่าจะสุ่มสามดาวด้วยนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกมาทำไกด์อีกทีนึงนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องซันไว้นะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขในการเล่น ToF ครับ